สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมก๊อฟให้สินวัฒน์กันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้เรามีรถกระบะเข้าใหม่นะครับผมเป็นไททันหน้าใหม่นะฮะแต่ว่าคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับผมเป็นออปชั่นรุ่นเริ่มต้นนั่นก็คือรหัสรุ่น จี แอล เอ็กซ์ Plus นะฮะก็คือเป็นรุ่นเริ่มต้นจริงๆนะผมภายในเนี่ยยังอิงกับโมเดลก่อนหน้านี้ที่ยังเป็นหน้าเก่าอยู่นะครับผมทั้งตัวเบาะทั้งวิทยุทั้งระบบปรับอากาศนะฮะพวงมาลงพวงมาลัยนะครับผมยังใช้แบบเดิมอยู่ยังไม่ใช่เป็นตัวใหม่จริงๆนะครับผมเพราะว่าไอ้ที่มันเป็นใหม่จริงเนี่ยมันจะมีในรุ่น จี แอล เอส ขึ้นไปนะครับผมอันนี้ยังเป็นรุ่น จี แอล เอ็กซ์ กากบาทนะ X นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาตามชมนะครับผมว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมันน่าใช้อย่างไรนะฮะแล้วก็โครงสร้างของคันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรแล้วต้องมีเก็บงานตรงไหนบ้างนะครับผมในสภาพที่เพิ่งเข้ามานะฮะติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยครับ เรามาฟังข้อมูลของเจ้าคันนี้กันต่อนะครับผมคันนี้ Mitsubishi Triton Double Cab นะฮะก็คือ สี่ ประตูนะฮะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร Mivec วี จี Turbo นะครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับผมมาพร้อมเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะฮะและคันนี้เป็นรหัสรุ่น จี แอล เอ็กซ์ Plus นะครับผมเป็นรุ่นเริ่มต้นของโมเดลนี้เลยนะฮะ ปีของเขาคือปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนในปี สองพันสิบเก้า นะครับผมเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะฮะราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมตอนเปิดตัวป้ายแดงของโมเดลนี้นะฮะในรุ่นรหัส จี แอล เอ็กซ์ Plus เนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะผมตอนนี้ก็ประหยัดไป หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะฮะเรามาดูความสวยงามดีกว่าว่าความสวยงามเป็นอย่างไรเราต้องเก็บอะไรบ้างเริ่มจากที่ด้านหน้านะครับผมด้านหน้าของเขานะฮะก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ไฟหน้าก็จะเป็นโคมโปรเจคเตอร์หลอดฮาโลเจนนะครับผมเป็นหลอดไส้ธรรมดานั่นแหละนะเป็นแสงสีเหลืองนะครับผมถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวและไฟสูงนะครับไฟสูงจะอยู่ต่ำหน่อยจะไม่แยงตารถคันด้านหน้านี้ก็เป็นข้อดีนะครับผมของโมเดลใหม่ๆเนาะในส่วนของกระจังหน้าเป็นกระจังสีเทานะครับผมไม่ใช่โครเมียมไม่ใช่สีเทาเงาไม่ดูพรีเมียมอะไรนะครับผมเป็นสีเทาเฉดธรรมดานะฮะเป็นแบบกึ่งเงากึ่งด้านนะครับผมอ่าก็จะเป็นแบบสีเทาธรรมดาเลยไม่ใช่โครเมียมเนาะตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ Mitsubishi ที่เป็นโครเมียมนะฮะฐานของโลโก้ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับผมลงมาที่กันชนนะฮะกันชนก็จะมีตัวสีเงินตรงนี้นะผมทำร่องๆเอาไว้เพื่อเป็นการจัดสรรอากาศเวลาเราขับรถนะฮะเขาก็จะรีดอากาศด้านใต้ท้องรถเนี่ยจัดสรรให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยมันจะไม่ ตีวนนู่นนี่นั่นนะผมเป็นอากาศพลศาสตร์ที่เขาวิจัยมานะครับผมเรามาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างของคันนี้เนี่ยเป็นล้อแม็กแต่งจากเจ้าของเดิมนะฮะ โดยปกติในรุ่น จี แอล เอ็กซ์ เนี่ยเขาจะใช้เป็นแม็กอลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับผมซึ่งมันดูไม่สวยแล้วก็มันเล็กเกินไปสำหรับตัวรถกระบะยกสูงขนาดนี้นะครับผมเจ้าของเดิมไปเปลี่ยนมาเป็นขนาด สิบแปด นิ้วเป็นลายล้อซิ่งด้วยนะฮะในส่วนของยางนะผมเป็นยางปี สองศูนย์หนึ่งเก้า นะผมสัปดาห์ที่ สี่สิบสาม นั่นก็คือปลายปีของปี สองศูนย์หนึ่งเก้า นะผมอายุยางเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากก็ใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่งนะฮะประมาณ สี่ห้า เดือนก็ควรจะเปลี่ยนนะครับผมก็สภาพยางยังค่อนข้างดีอยู่นะครับร่องยงร่องยางยังหนาอยู่ไม่มีแตกขอบแต่อย่างใดนะซีรีส์ยางของเขาก็คือ สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด นะครับผมถัดขึ้นมาที่ด้านบนนะฮะกระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมก็มีไฟเลี้ยวเป็นโครเมียมนะครับตามสไตล์รถกระบะเนาะมือจับประตูเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันแต่ไม่มีระบบกุญแจอัจฉริยะหรือว่า keyless นะครับผมคันนี้นะครับกุญแจของเขายังเป็นกุญแจเสียบธรรมดานะผมมีระบบป้องกันการโจรกรรม immobilizer นะหรือว่ามีชิปฝังอยู่ในดอกกุญแจนั่นแหละนะครับผมยังเป็นแบบธรรมดาอยู่เป็นกุญแจรีโมททั่วไปนะฮะยังไม่มีระบบอัจฉริยะอะไรนะไม่มีปุ่มกดเนาะลงมาด้านล่างนะผมด้านล่างก็จะมีชายบันไดเอาไว้ขึ้นเหยียบเวลาเราจะขึ้นรถลงรถนะฮะเพื่อความสะดวกสบายนะครับผมเพราะรถมันค่อนข้างสูงเนาะถ้ามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะฮะด้านท้ายนี่เจ้าของเดิมก็เอาบันไดท้ายออกนะผมปกติแล้วมันจะมีบันไดด้านท้ายนะผมอันนี้ก็ไปติดค้ำไทเทเนียมมานะครับผมเอาบันไดออกแล้วไปติดค้ำไทเทเนียมมาเป็นกันชนแทนนะครับผมมันก็ทำให้เวลาเราขึ้นด้านหลังกระบะเนี่ย มันจะทำได้ค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะว่าถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยคงไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็น คน แบบว่ามีอายุหน่อยแล้วกันนะฮะประมาณวัยสี่สิบนะครับผมมันก็จะขึ้นลำบากแล้วเพราะว่าปกติแล้วเวลาเขาขึ้นรถกระบะเขาไม่ค่อยเปิดฝาท้ายกันนะเขาก็จะก้าวข้ามไปเลยแล้วก็เหยียบบันไดขึ้นไปใช่ไหมอันนี้ก็จะยากนิดนึงนะผมมันก็ต้องเปิดฝาท้ายลงมานะครับแล้วก็เอาตูดนั่งแล้วก็ขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะดูวุ่นวายนิดนึงนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อเสียเปรียบของคันนี้นะครับผมกล้องมองหลังไม่มีนะครับผมมีแค่ไฟเบรกดวงที่สามนะครับอ่าในรุ่น จี แอล เอ็กซ์ ไม่มีกล้องมองหลังต้องเป็น จี ที ขึ้นไปนะครับลงมาด้านล่างนะฮะ นี่ที่บอกนะครับผมเป็นชุดแต่งนะครับผมเป็นค้ำไทเทเนียมนะฮะส่วนปลายท่อก็เป็นปลายท่อแต่งนะครับผมในส่วนของ อ่าแคทต่างๆเจ้าของเดิมเขาถอดเรียบหมดแล้วนะครับไม่มีนะฮะอ่าอันนี้ก็แล้วแต่พิจารณานะผมผมก็บอกตามสภาพรถณตอนนี้นะผมผมก็ขายในสภาพที่เป็นของแต่งแบบนี้แต่ในส่วนของสีสันความสะอาดความเรียบร้อยต่างๆทางเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เนาะเนี่ยสีสันมันก็จะมีรอยถลอกนะครับมีรอยถลอกเนาะมีรอยบุบเนี่ยต้องเก็บให้นะไฟท้ายแตกเงี้ยเราก็ต้องเก็บให้เห็นป่ะมันมีรอยแตกอยู่ด้านข้างเนาะอ่าเราต้องเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เราไม่ได้ขายสภาพนี้นะครับผมในส่วนของด้านซ้ายเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะก็จะมีรอยถลอกของสีนะครับมีรอยขีดข่วนต่างๆนะเดี๋ยวทางเราเก็บให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับผมเนี่ยมันก็จะมีที่ประตูด้วยนะเป็นรอยบุบเป็นรอยถลอกต่างๆเนาะโอเคนะครับผมสำหรับภายนอกนะนี่คือสภาพแรกเข้าของเจ้าไททันคันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อครับ เรามาดูภายในด้านท้ายต่อนะครับผมด้านท้ายของ Mitsubishi Triton เนี่ยคือพื้นที่การนั่งโดยสารเนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นกระบะสี่ประตูนะฮะพื้นที่การนั่งโดยสารไม่มีอะไรนะผมมีที่จับพยุงตัวนะครับผมนี่มีที่จับพยุงตัวที่เสากลางให้นะคือส่วนน้อยนะที่จะมีนะผมอย่างตัวอะไรอะนิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อยไม่มีนะครับหรือว่าตัว D-Max ก็ไม่มีใช่ไหมน่าจะไม่มีนะครับผมก็จะมีไม่กี่รุ่นหรอกนะฮะที่มีตรงนี้ให้มีอ่ะดีนะครับผมมันทำให้ผู้สูงอายุหรือว่าเด็กๆเนี่ยเขาสามารถที่จะมีที่พยุงตัวในการที่จะขึ้นไปนั่งบนเบาะได้อย่างสะดวกสบายนะครับผมอ่านี่ก็มีมาให้เนาะเบาะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าสภาพสวยนะครับอาจจะมีคราบสกปรกคราบอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวจัดการให้นะครับผมนี่คือสภาพที่ผ่านการใช้งานมาจากเจ้าของเดิมนะฮะคุณก็จะได้เห็นว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลรักษายังไงบ้างนะครับผมที่ผ่านมาเขาใช้รถยังไงนะฮะอันนี้ก็เปิดเผยกันไปเลยนะครับผมส่วนน้อยนะที่ร้านที่ขายรถมือสองจะเปิดเผยแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็เปิดใจนะฮะเปิดใจเลยว่ารถเจ้าของเดิมเขาใช้มายังไงนะคุณจะได้เห็นสภาพเออเจ้าของเดิมเขาดูแลรักษาดีไหมเขาใช้รถถนอมไหมอะไรประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ก็พาชมกันเนาะมีที่พักแขนตรงกลางให้ตรงนี้นะครับที่พักแขนมีที่วางแก้วน้ำนะผมแล้วก็ด้านหลังเบาะเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเก็บพวกอารมณ์อะไหล่ต่างๆนะผมเกี่ยวกับที่ยกรถนะครับตัวขันยางอะไหล่นะฮะประมาณนี้นะผมอยู่ซ่อนอยู่ด้านหลังของเบาะนะครับผมอ่ะนี่ก็สามารถพับเก็บไปได้นะฮะ เบาะรองนั่งข้อค่อนข้างนุ่มนิ่มนะฮะนุ่มนิ่มนะผมนั่งก็อยู่ในระดับกลางๆไม่ได้แบบรัดตัวอะไรพวกนี้มากนะครับผมก็ถือว่าดีนะฮะอยู่ในระดับที่ดีนะนั่งโดยสารไกลๆได้ไม่เมื่อยนะผมไปดูด้านหน้าต่อครับ เรามาดูด้านหน้ากันนะครับผมเดี๋ยวขอสตาร์ทรถแป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้ร้อนมากนะครับผม ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะครับผมการสตาร์ทรถของ Mitsubishi Triton รุ่นใหม่ๆเนี่ยต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะฮะแล้วก็บิดสตาร์ท นะครับผมไม่งั้นสตาร์ทไม่ได้มาเป็นไงเสียง เสียงกระบะซิ่งชัดๆนะครับผมอ่าคันนี้ก็แต่งมานะผมแต่งในส่วนของท่อไอเสียนะฮะแล้วก็เอา cat ออกนะครับผมคือเสียงมันก็จะเป็นแบบแนวซิ่งๆหน่อยนะฮะแล้วแต่ชอบนะอันนี้แล้วแต่ชอบเรามาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันก่อนนะครับเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวผมจะดับรถเสียงมันดังมากนะฮะหน้าปัดเรือนไมล์ของเขาก็จะเป็นแบบอนาล็อกทั่วไปนะผมซ้ายขวาเป็นม่านวัดรอบกับม่านวัดความเร็วนะส่วนตรงกลางเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับผมบอกระดับเชื้อเพลิงแล้วก็ความร้อนของหม้อน้ำนะฮะแล้วก็ระยะทางด้านล่างนะผม เจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้า กิโลที่ใช้งานไปนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าปัดที่ดูง่ายๆอยู่แล้วเป็นไฟแจ้งเตือนแสงสีส้มนะฮะอย่างไฟเครื่องโชว์ไฟ เอ บี เอส โชว์อะไรพวกนี้นะฮะมันก็จะขึ้นเป็นแสงสีส้มแบบอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าก็เป็นหน้าปัดที่ดูง่ายๆอยู่แล้วที่พวงมาลัยนะผมพวงมาลัยก็ยังเป็นแบบเก่าอยู่นะฮะยังไม่ใช่เป็นสีก้านเหมือน Pajero Sport นะครับผมเพราะว่าคันนี้เป็นเป็นรหัสรุ่นเริ่มต้นอ่ะมันถ้าจะเป็นแบบสีก้านแบบ Pajero เนี่ยมันต้องเป็น G จี แอล เอส ขึ้นไปนะครับผมอันนี้ก็แจ้งเป็นข้อมูลนะมีถุงลมนิรภัยให้คู่หน้านะครับผมส่วน ก้านไฟอะไรต่างๆไม่มีระบบออโต้ให้นะฮะเป็นแบบปิดแบบปกตินะครับผมกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้านะครับผมอยู่ทางด้านขวาของคนขับนะฮะแล้วก็ไม่มีฟังก์ชันอะไรให้ใช้แล้วนะครับเป็นแบบพื้นฐานเลยในส่วนของแผงประตูก็จะเป็นสวิตช์กระจกสี่บานนะครับผมแล้วก็มือจับประตูเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมพร้อมเซ็นทรัลล็อกนะเป็นกรล็อกตรงนี้เป็นสลักล็อกนะฮะแล้วก็มีหลุมใส่ลงใส่เหรียญวางขวดนมขวดน้ำอะไรพวกนี้นะผมตามปกติของแผงประตูนะที่วางแขนนะครับผมเป็นแบบพลาสติกนะเป็นพลาสติกนะตรงนี้แต่ตรงเนี้ยบุนุ่มเป็นผ้านะครับผมเป็นวัสดุเดียวกับเบาะนะฮะเป็นเบาะผ้าตรงนี้ก็จะเป็นผ้าเหมือนกันนะครับผมก็ทำความสะอาดยากนิดนึงนะมันก็จะมีคราบสกปรกอย่างที่เห็นเนี่ยเห็นป่ะเป็นคราบสกปรกเดี๋ยวจัดการให้นะครับผมไม่ต้องกังวลนะเรามาดูที่เบาะนะครับผมเบาะด้านหน้าเนี่ยเบาะคนขับก็จะมีรอยยับของผ้านิดหน่อยนะฮะนิดหน่อยเท่านั้นนะผมแล้วก็มีคราบสกปรกคราบขี้คงขี้ไคลของเจ้าของเดิมเนี่ยเห็นป่ะเดี๋ยวต้องเอาไปฆ่าเชื้อนะฮะเอาไปฆ่าเชื้อซักแล้วก็ตากแดดนะครับผมมันจะใหม่กว่านี้นะมันจะใหม่กว่านี้ให้ดูที่สภาพฟองน้ำด้านในดีกว่านะครับผมสภาพฟองน้ำด้านในเนี่ยต้องบอกว่ายังแน่นอยู่นะฮะยังอยู่ในรูปลักษณ์เดิมนะครับผมไม่ได้แฟบไม่ได้เสียรูปทรงแต่อย่างใดนะผมในส่วนของปีกเบาะซ้ายขวานะฮะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมเบาะเป็นเบาะปรับมือหกทิศทางนะผมปรับระดับสูงต่ำได้โดยใช้ไอตัวหมุนๆน่ะนะอันนี้ก็จะปรับได้ละเอียดกว่าตัวที่เป็นก้านยกนิดนึงนะฮะอ่าแต่ว่ามันก็ต้องออกแรงในการหมุนนิดนึงนะผมมันก็แลกเปลี่ยนกันไปนะผมในส่วนของความถนัดเนาะก็จะประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากเนาะเครื่องเล่นนะครับผมเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับไม่มีระบบบลูทูธนะเป็นเครื่องเล่นที่หน้าจอเป็นดิจิตอลไม่ใช่สีด้วยนะครับเป็นแบบธรรมดาเลยนะใส่แผ่น ซี ดี หรือว่าใส่แผ่น เอ็ม พี สาม ก็ได้อันนี้แล้วแต่มันเป็นแบบโบราณนะหรือว่าจะไปเปลี่ยนเป็นหน้าจอสัมผัส Android อะไรก็ได้นะผมเพราะว่าวิทยุมันเป็นแบบสองดินนะฮะไม่ได้แบบเข้ารูปอะไรพวกนี้นะครับมันเปลี่ยนได้ง่ายมันมันไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนกรอบพวกกรอบองค์กรอบแอร์อะไรพวกนี้ด้วยนะฮะถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับผมอันนี้แล้วแต่ชอบนะลงมาเป็นเครื่องปรับอากาศเป็นแบบอนาล็อกนะครับก็จะเป็นบิดปรับธรรมดาทั่วไปนะผมเร่งน้ำโยน่ะน้ำละน้ำยาแอร์เออบิดปรับทั่วไปเป็นแบบเร่งน้ำยาแอร์นะครับผมไม่มีร้อนนะฮะปรับเย็นอย่างเดียวนะผมปรับทิศทางลมนะฮะจะให้ออกด้านล่างออกด้านบนแล้วก็แล้วแต่นะครับผมมีไฟฉุกเฉินด้านล่างให้นะครับผมหนึ่งอันแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี และ outlet หนึ่งตำแหน่งนะครับผมอย่างละหนึ่งตำแหน่งเนาะในส่วนของเกียร์นะครับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะเป็นเกียร์ที่ใช้อยู่ในรถกระบะทั่วไปนั่นแหละนะครับผมใช้งานไม่ยากเวลาจะเข้าเกียร์ อาร์ ก็ดันหัวเกียร์ลงไปนะครับแล้วก็ดันไปที่ตำแหน่ง อาร์ แค่นั้นเองนะครับผมเบรกมือก็เป็นแบบธรรมดาไม่มีอะไรนะมีหลุมวางแก้วนงแก้วน้ำอะไรพวกนี้นะครับผมที่พักแขนก็เป็นพลาสติกธรรมดานะครับเป็นพลาสติกเลยนะแข็งๆเลยด้านในก็เป็นกล่องใส่ของธรรมดาไม่มีปลั๊กไฟอะไรนะครับง่ายๆเนาะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปดูโครงสร้างและเครื่องยนต์กันต่อครับ เรามาดูเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์อย่างที่บอกไปก็คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะขนาด สองจุดสี่ ลิตร Common Rail Intercooler Turbo นะฮะก็ใช้เป็นแบบ วี จี Turbo เนาะเป็นเครื่องยนต์ Mivec นะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะฮะก็เป็นเครื่องยนต์ที่สมรรถนะดีนะครับผมอัตราการเร่งดีนะผมมาพร้อมเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับในส่วนของโครงสร้างคันนี้เนี่ยโครงสร้างสวยไม่เคยมีการเก็บสีเก็บริ้วรอยอะไรไม่เคยมีการถอดเลยนะครับผมฝากระโปรงเดิมแก้มด้านข้างเดิมคานหน้าเดิมนะฮะคือมันยังไม่มีการผ่านการเก็บสีเก็บงานมาไงนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยทางห้าสี่วัดเราต้องไปเก็บงานที่ผมบอกไปก็คือเป็นในส่วนของริ้วรอยรอบคันอะไรพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวต้องเก็บให้นะฮะเราให้ดูสภาพแรกเข้ากันก่อนนะผมคานหน้าเดิมแก้มข้างเดิมฝากระโปรงเดิมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผมสติกเกอร์ต่างๆอยู่ที่เดิมทุกอย่างนะครับผมอันนี้คือด้านหน้านะฮะเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับผมอ่าตามมาเลยนะฮะ ในส่วนของด้านข้างนะครับผมเปิดประตูมาก็ดึงลงมาแบบปกติทั่วไปนะครับผมมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะโครงสร้างด้านข้างไม่เคยมีร่องรอยของการพลิกคว่ำพลิกตะแคงนะครับหลังคาเดิมๆนะฮะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยเบี้ยวของตัวกระดูกงูนะครับผมอันนี้คือสภาพเดิมซอกประตูซอกประตูนะฮะสภาพเดิมกลอนประตูไม่เคยถอดไม่เคยแกะบานพับไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับประตูเดิมนะอันนี้คือบานหน้านะครับผมอ่ามาดูบานท้ายกันต่อนะครับบานท้ายของเขาก็เช่นเดียวกันก็ดึงมันลงมาตรงๆเหมือนเดิมนะฮะนี่นะครับผมให้ดูกรนะครับกรล็อกไม่เคยถอดนะนี่ไม่เคยถอดหัวน็อตไม่มีบานนะครับผมแล้วก็ตัวกระดูกงูนะผมอย่างคมเลยว่ะอย่างคมเลยนะฮะอย่าเอามือลูดนะครับผมเนี่ยของเดิมนะผมเม็ดอาร์คหน้าหลังตรงกันนะครับตรงกันนะไม่มีแบบเบี้ยวไม่มีแบบเอียงนะครับผม ไม่เคยมีร่องรอยของการถอดเอาตรงนะคันนี้นะครับสภาพค่อนข้างสวยเลยนะอ่าเรามาดูด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายของคันนี้เนี่ยต้องก้มดูนะผมหรือว่าถ้าดูเบื้องต้นก็เปิดฝาท้ายมาลงมานะผมคุณก็จะเห็นตัวบานพับนะฮะบานพับซ้ายขวานะผมหัวน็อตไม่เลยไม่เคยมีการถอดไม่เคยมีการแกะนะผมซีลฝาท้ายเดิมๆนะฮะแล้วก็ร่องรางน้ำสองข้างเนี่ยคุณจะเห็นเม็ดอาร์คอยู่ในร่องนะครับผมก็ซ้ายขวาก็ต้องตรงกันนะฮะมันต้องอยู่ในตำแหน่งเดียวกันทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะผมและคันนี้พื้นปูกระบะเป็นของ Mitsubishi Motor นะครับผมไม่ใช่เป็นของเอ่อยี่ห้ออื่นเลยนะครับผมเป็นเป็นแบบตรงรุ่นนะตรงรุ่นของเขาเลยก็คือซื้อป้ายแดงเขาก็แถมมาให้นะผมสภาพอาจจะดูสกปรกไปนิดนึงนะเดี๋ยวทำความสะอาดให้มีมีคราบฝุ่นคราบน้ำอะไรพวกนี้นะต้องเก็บงานให้นะครับผมอ่ะเรามาก้มดูใต้ท้องรถดีกว่านะครับ ก้มดูใต้ท้องรถกันนะฮะดูอะไรดูเชสซีนะผมนี่เชสซีด้านล่างนะผมว่ามีรอยตัดเชื่อมอะไรไหมก็ให้ดูไปเลยนะผมแล้วก็จะมีเลขตัวถังที่อยู่ตรงซุ้มล้อนะฮะเนี่ยตรงนี้เห็นไหม นี่นะผมคือเลขตัวถังนะผมเวลาจะลอกลายโอนอะไรพวกนี้นะฮะลอกตรงนี้นะครับผมอ่าก็เนี่ยเชสซีเดิมนะฮะ กระบะท้ายเดิมๆไม่เคยมีการถอดเปลี่ยนนะครับผมคือมันถอดเปลี่ยนได้นะไอ้กระบะท้ายเนี่ยนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมติดมาจากโรงงานก็อย่างนั้นเลยนะฮะไม่เคยชนหนักนะครับผมสภาพเดิมมากๆนะคันนี้ใต้ท้องรถก็อาจจะสกปรกไปนิดหนึ่งเพราะว่ายังไม่ได้เข้าสปา car care อะไรพวกนี้นะฮะสภาพเดิมๆดิบๆเลยนะเราพาดูกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปสรุปให้ฟังกันครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับเจ้า Mitsubishi Triton Double Cab สองจุดสี่ GLX Plus คันนี้นะผมเป็นหน้าใหม่นะผมหน้าหล่อมากดุมากนะครับผมก็เป็นดีไซน์ที่หลาย ๆ ท่านให้ความสนใจนะฮะแล้วก็ให้ความยอมรับจากโมเดลก่อนหน้านี้ที่มันไม่มันจะสวยก็ไม่สวยหรือว่าแล้วแต่ชอบแล้วกันนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยคนชอบนะครับผมคนชอบเพราะว่าดีไซน์มันดูบึกบึนกว่าเดิมเยอะนะครับผมและคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้นนะฮะออปชันด้านในก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมเน้นใช้งานเป็นหลักเน้นหน้าหล่อๆเข้าไว้นะฮะแต่ว่าในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ จะค่อนข้างน้อยเป็นนิดหนึ่งอันนี้คุณก็ลองตัดสินใจกันดูนะผมในส่วนของโครงสร้างนะผมโครงสร้างคันนี้เนี่ยโครงสร้างสวยไม่เคยมีร่องรอยการซ่อมสีซ่อมตัวถังดัดแปลงตัวถังต่างๆนานานะผมคันนี้ไม่มีนะครับผมสภาพเดิมนะจากโรงงานผลิตเลยนะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์ของเขาก็เป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับที่ใช้อยู่ในรุ่นท็อปๆนะครับผมมันเป็นเครื่องยนต์เดียวกันแหละสมรรถนะต่างๆ อัตราการเร่งต่างก็คือเหมือนกันมาพร้อมเกียร์ธรรมดาหก สปีดนะครับผมอันนี้ก็เป็น สิ่งหนึ่งที่คุณต้องลองตัดสินใจกันดูนะครับผมก็คันนี้นะฮะราคาของเขาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองศูนย์หนึ่งแปด จดทะเบียน สองศูนย์หนึ่งเก้า เลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะครับผมสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะหรือจะแวะมาชมคันจริงก่อนมาทดลองขับดูนะผมว่าอารมณ์การขับขี่เป็นอย่างไรเราชอบไหมนะผมที่โชว์รูมห้าสินวัดถนนราชพฤกษ์นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมแล้วก็กด Subscribe สั่นกระดิ่งนะผมสำหรับท่านใดที่ยังไม่กดนะก็กดไว้นะครับผมจะได้มีแจ้งเตือนคลิปใหม่นะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ